อยากได้เครื่องสกัดน้ำผลไม้ที่ได้รสธรรมชาติ เต็มวิตามิน ไม่โดนความร้อนทำลายคุณค่า EKTOR37 เพราะนี่คือเครื่องคั้นน้ำระบบช้าที่ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย ประสิทธิภาพสูง และเหมาะกับทั้งร้านค้าเพื่อสุขภาพ คาเฟ่ หรือผู้ที่ใส่ใจสุขภาพอย่างแท้จริง EKTOR37 เป็นเครื่องสกัดน้ำผลไม้ความเร็วต่ำสำหรับผลไม้และผัก โครงสร้างสแตนเลสทั้งตัว ดูแลรักษาง่ายมากค่ะ จุดเด่นคือ hopper พิเศษ ช่วยให้ใส่ผักผลไม้ขนาดใหญ่ได้สะดวก ภายในใช้ใบเกลียวความเร็วต่ำ และยังมีฝาครอบกันหยดไม่ให้น้ำหยดเปื้อนโต๊ะหลังใช้งาน ทุกชิ้นส่วนที่เกี่ยวกับการสกัดถอดล้างได้ง่ายและรวดเร็ว มีแท่งกดช่วยดันวัตถุดิบเข้าไปได้สะดวก แถมแปรงสำหรับทำความสะอาดก็ให้มาพร้อมในชุดเลยค่ะ ชุดนี้มีถาดแยก 2 ใบ ใบหนึ่งสำหรับน้ำผลไม้ ใบหนึ่งสำหรับกาก มาพร้อมกับตะแกรง 3 แบบให้เลือกตามความละเอียดที่ต้องการ ด้านในใช้มอเตอร์ชนิด asynchronous แบบมีพัดลมระบายอากาศ ให้พลังสม่ำเสมอ และใช้งานต่อเนื่องได้ดีค่ะ อุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมสามารถเลือกใช้ไส้กรองน้ำผลไม้แบบเสริมได้อีกด้วย ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องสกัดเย็นที่ใช้งานง่ายได้คุณภาพ EKTOR37 คือตัวเลือกที่ควรลองค่ะ